สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะ วันนี้ตอนเย็นๆนะวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกหกนะเรามาเจอกันอีกนะฮะ อ้าว เอฟ ซี บอกว่า บังบังแล้วครับมองไม่เห็นมองไม่เห็นอ่ะพยายามแก้ไขให้สุดยอดแล้วนะเอาวางไว้ทางซ้ายทางขวามือ พยายามเขียนนะแต่ต้องกลับหัวกลับ เอียงคอดูหน่อยนะฮะ กลัว เอฟ ซี ปวด ต้นคอแล้วครับ วันนี้ก็เรามาเจอกันกับคลิปที่มีชื่อว่า สูตรหน่วยบวกสามนะได้เลขสี่ตัวจะต้องมานะสี่ตัวเนี่ย รวมเข้าอีกเลขปลายแถวอีกสี่ตัวก็คือ สี่ตัว จะต้องมี แล้วก็พบตัวเลขอีกสี่ตัวจะต้องไม่มานะ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงอ่ะตามชมกันนะครับผม ทำให้ดูนะ ตามชมเลยนะครับผม อ่ะเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมจัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ ชุดนี้ทำแล้วได้เลขน้อยชุดนะจะเข้าไหมนะสูตรที่มีชื่อว่า สูตรหน่วยบวกสามครับผม หน่วยบวกสามเท่ากับสี่ตัวมาแปดตัวมีสี่ตัวเมา มันเมามันไม่มานะอีกสี่ตัว อ่ะตามชมเลยนะครับผม สูตรง่าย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 ๆนะ เดี๋ยวผมจะ ให้กล้องมันอยู่ทางขวามือลองดูนะ อ่า เพจมันขยับได้ไม่มีปัญหานะ เราเอางวด เอางวดสองงวดนะ จะทวนให้ดูนะ อ่าตั้งงวดลงไปนะ หนึ่งสามสองเก้าศูนย์สามหกห้านะคำนวณงวดนี้ แล้วมันมาออกหนึ่งสองห้า สองเจ็ดสองกับศูนย์เก้านะ ศูนย์เก้ามาออกตัวเดิมนะคำนวณทีเดียวเสร็จสับไปเลยนะ สองหกสี่แปดเจ็ดสอง เลขล่างสามศูนย์นะ เรามาดูกันว่า เราทำสูตรนี้มันจะได้เลขแค่สามตัวมันจะมาไหมงวดนี้ แต่เจ็ดสองยังติดไม่หลุดนะ เจ็ดสองยังไม่หลุดนะยังติดมาอยู่นะครับผม อ่ะตามชมนะ หน่วยบวกสามนะ สามนี่นี่เก้าศูนย์สาม เราบวกสามตรงนี้เลยนะ บวกสามบวกสาม ได้หกนะ เลขมาที่หกเจ็ดแปด สามบวกสามเป็นหกอ้าวหกเจ็ดแปดเก้าเลยนะครับผมมาตั้ง เอาเลขหกนี่นะมาตั้ง ตั้งได้ตัวไหนครับผม ตั้งแบบไหนตั้งแบบไหน ดูดีๆนะ ตั้งแบบนี้นะครับผม หกเจ็ดนะ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเออไม่ได้ดูนะหกเจ็ด แปดเก้า อ่าต่อไปเขียนด้วยสีแดงนะ ไอ้สีแดงเนี่ยมันไม่มานะตรงนี้มันไม่มา ศูนย์หนึ่งอ่าต่อไปอ่าต่อไปมันมานะ สองสาม สี่ห้า อ่าพอตั้งเสร็จอ่าขีดเส้นให้หน่อยนะ จะได้ดูว่ามันมาหรือมันไม่มา ขีดเส้น แบ่ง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 โครงสร้างของมันนะ สีแดงศูนย์กับหนึ่งนี่ไม่มานะไม่มาไม่มาไม่มา อ้าวไม่ค่อยออกดีเท่าไหร่ ใช้สีดำขีดได้ไหมนะ เออออกเว้ย ศูนย์กับหนึ่งไม่มา อ่ะ เราใช้หลักหกนี้อีกนะอีกตัวหนึ่งนะ แบ่งแดนมาซะก่อนนะอันนี้ผมทำเป็นสองห้องนะ ทำเป็นสองห้องสองห้อง ขีดเส้นแบ่งไว้อ้าวเพื่อเปรียบเทียบกันนะ ห้องนี้ก็ใช้เลขแทนเลขหกนี้นะ เลขแทนกันแทนเลขหกก็คือเลขหนึ่งนะครับผม ผมจะเขียนเลขแทนกันตรงนี้นะ แทนกันเลขหนึ่งนะเอาใส่ตรงไหนแทนกันเอาตรงนี้นะ มินมินนี่เอาหนึ่งสองสามสี่ อ่าทางนี้ก็มีหนึ่งตัวทางนี้ก็มีหนึ่งตัวคอยดูจะมีแบบไหนนะ แทนกันด้วยเลขหนึ่งนะครับผม หนึ่งสองนะ สามสี่ อ่าใช้สีแดงนะสีแดงนี่ไม่มานะ ห้าหก ต่อไปเลขมาเลขมาเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่ะเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ขีดเส้น นะให้มันเรียบร้อยก่อนนะฮะ อ่ะเราก็จะได้ตัวเลขที่มาแบบนี้นะ ทีนี้เราจะมาจับเลขกันละครับผม เดี๋ยวขีดเส้นให้มันเรียบร้อยนะ เปิด อ่าไปกี่นาทีแล้วนะอ่าประกบกันลองดูนะ ผมจะตั้งประกบกันด้วยสีไหนดี เอาสีนี้ดีไหม หกเจ็ดแปดเก้าเป็นเลขมาหนึ่งตัวนะครับสี่ตัวมาอ่าลองดูนะ หกเจ็ดแปดเก้า ไปทางนี้นะหกเจ็ดแปดเก้า สองสามสี่ห้าตรงนี้เป็นสองนะ สองสามสี่ห้า นี่เป็นเลขโครงสร้างอยู่นะครับผม เอาฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะหนึ่งสองสามสี่ เขียนลงไปเลย เจ็ดแปดเก้าศูนย์ นี่เป็นเลขโครงสร้างนะ มาอย่างนี้ มาอย่างนี้อ่าทีนี้เราจะจับกันละครับผม อ่าเลขไม่มาศูนย์กับหนึ่งนี่เห็นไหมนี่ศูนย์กับหนึ่งแล้วว่ามันไม่มาตัดออกเสีย นะอ้าวห้ากับหกไม่มานะตัดออกเสียสองข้าง อ่าเลขสลัดกันนะเราดูฝั่งนี้ จะได้ตัวไหนนะ เจ็ดสองนะนี่เจ็ดมาทางนี้นะได้เจ็ดสองเจ็ดสี่ เจ็ดสองทางนี้ก็เจ็ดสองเหมือนกันนะ เอาเขียนเลยเจ็ดสอง ทางนี้ก็เจ็ดสอง เอาแปดสาม ทางนี้เก้าสี่นะ อ่าทางนี้เจ็ดสอง แปดสามเก้าสี่ ชนกันแค่สามหางนะเห็นไหม เวลามันออกมันก็ออกตาม อัตโนมัติของมันนะเข้าที่เจ็ดสอง ชนกันที่เจ็ดสองนะ แต่ว่ามันชนกันทั้งหมดอาจจะมันออก หางเดียวนะ อ่าเรามาดูงวดนี้ อ่างวดนี้นะก็เรามาดูเลขวิ่งกันก่อนนะวิ่งตัวไหนนะ เนื่องจากหลักหน่วยเหมือนกันหลักหน่วยที่เราจะทำเนี่ยสองเหมือนกันนะ สองเอาถ้าเราบวกด้วยสามนะตัวนี้จะได้ที่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดเราใช้เลขแทนกันนะแทนห้าก็คือศูนย์ละครับผมตรงนี้ ศูนย์หนึ่งสองสามอ่าจะต้องมีหนึ่งตัวละฮะตรงนี้ก็จะต้องมีหนึ่งตัว อ่าเรามาเขียนตัวเลขลองดูนะเอา ตั้งหลักห้าตั้งหลักไหนก่อนนะ สองบวกสามเป็นห้าตั้งหลักห้าก่อนนะครับผม ชมนะห้าหก เจ็ดแปดอ่าสีแดงครับไม่มา เก้าศูนย์ สีน้ำเงินครับ หนึ่งสอง สามสี่นะฮะ อ่าขีดเส้นแบ่งกันหน่อยนะฮะ ฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ตั้งที่หลักศูนย์นะครับผม ศูนย์หนึ่ง สองสาม สีแดงไม่มานะ สี่ห้าเอาตรงนี้นะสี่ห้า สีน้ำเงินครับ หกเจ็ด แปดเก้าอ้าวเรียบร้อยนะ เสร็จแล้วเราก็ขีดแบ่งกันซะก่อนนะฮะ ไปสิบเอ็ดนาทีแล้วนะจะเสร็จทันไหม อ่าขีดขีดขีดตรงนี้ขีดตรงนี้ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บสีแดงไม่มานะ อ่าเราลองจับตัวเลขมา ผสมกันดูสินะใช้สีน้ำเงินนะถึงชัดดี หรือเอาสีดำ เอาเอาเอาสีดำลองดูนะ อ่าห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดตั้งไว้ ใส่หนึ่งสองสามสี่ลงไป ทางนี้ก็ศูนย์หนึ่งสองสาม ใส่หกเจ็ดแปดเก้าลงไป อ่า ได้ได้มาแล้วนะ อ่าผมจะตัดตัวเลขที่สีแดงออกนะเก้าศูนย์กับสี่ห้านี่ออก ตัดออกเลยนะห้าสี่ศูนย์เก้า เราจะได้ตัวเลขมาอย่างนี้นะฮะ เขียนสีน้ำเงินนะครับผม ได้ตัวไหนได้ตัวไหน ตามโครงสร้างนี้นะ อ่ะสีน้ำเงินเขียนเลยนะ ได้ที่หกหนึ่ง เจ็ดสอง แปดสามฝั่งนี้ก็หกหนึ่งเหมือนกันนี่ เจ็ดสองนี่ แล้วก็แปดสาม เอากลับไหมกลับไหมกลับไหม เอาไม่กลับนะเอาเหลือไว้ตรงนี้แหละ หรือถ้าจะกลับก็กลับง่ายๆนะ หกหนึ่งนี่แหละสองเจ็ด สามแปดนะหกหนึ่ง สองเจ็ด สามแปด อาจจะมาตัวไหนครับผม ได้สามตัวเหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวเอามุมนี้มุมกล้องทางด้านนี้ให้ชมนะ อ่างวดที่แล้วนะเจ็ดสองแปดสามเก้าสี่นะงวดนี้หกหนึ่งเจ็ดสองแปดสาม ได้แค่สามตัวจะมาไหมนะฮะ อ่าหมดเวลาครับผมไปสิบสี่นาทีเลยนะฮะอำลาพาจากกันเท่านี้นะฮะ ใครยังไม่มีตัวเลขในใจก็ลองพิจารณาดูนะหกหนึ่งเจ็ดสองแปดสามเจ็ดสองนี่มาไม่เลิกเลยนะฮะ เอาหกหนึ่งกับแปดสามนะ ลองดูไปแล้วไปแล้วหมดเวลาพอดี